ตัวนี้จะเป็น5นี่เนาะ
สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องใหม่พารวยเนาะค่ะ มื้อนี้ใหม่พารวยก็จะพามาตามแนวทาง อยู่ที่วัดป่าดงนาเพลินเนาะค่ะมื้อนี้ก็จะพามาตามต่องวดของพญาคางคกเนาะค่ะ หลังจากเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะคันตัดเลนเนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเนาะคะเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวยเนาะค่ะ ใหม่ก็จะพาเข้าไปสอบถามพระอาจารย์เนาะค่ะ ตามใหม่มาเลยจ้า
ครับกราบนมัสการครับอาจารย์ครับมื้อนี้ก็
โอ้สาธุสาธุ
พา FC มาตามแนวทางพญาคางคกครับงวดที่แล้วนี่เขาทั้งบนทั้งล่างครับอาจารย์
เขาทั้งบนทั้งล่าง
ครับแต่มันมาอยู่ทางหน้าถ้าผู้ใดครับ
แต่ว่ามันอยู่ทั้งหน้า ผู้ใดเขาเจ้าก็ได้บ่หลาย
แม่นผู้ใดตัดเลนเด้อผู้นั้นได้บนล่าง
ก็ได้แหน่เพื่อละนิดละน้อยเขาเจ้าก็มาถวายอยู่
ครับ ครับ
พอได้เติมน้ำมันรถ
ครับ งวดนี้ได้แล้วบ่ครับอาจารย์
ได้
อ๋อ
ให้แล้วงวดนี้ได้แล้ว
อ๋อได้แล้ว อาจารย์ลองเสี่ยงเบิ่งไปครับ
เสี่ยงแล้ว
เสี่ยงแล้วฝันดีบ่ครับอาจารย์
ฝันดีอยู่ แต่ว่าเสี่ยงตัวสุดใต้สุดเก่าเนาะ
ครับ
ฝันว่ายายพาไปเบิ่งบ้านใหม่หลังงามงาม
ครับ
บ้านว่าออกฮอดอายุยายี่ 83
ท ว่า อาจารย์ว่า ได้เงินเป็นกำเป็นกอบเป็นกอบเป็นกำนะ
เออแม่นอยู่
เพราะว่ามันก็สิได้ออกอยู่ในพญาคางคกนี่แหล้วผมก็ว่าเนาะถ้าอาจารย์ฝันดีปานนี้
<laughs> เออ เอาฝันว่ายายพาไปเบิ่งบ้านใหม่อีกก็บ่มาออกอายุโยมแม่อีกโอ
ครับ ครั้บ
ยเนาะ ก็ว่าฝันมาได้กำเงิน
ครับ
โอ้มันก็จั่งใดไปอยู่ทางหน้าเบิดนั่น
ครับมาอยู่ข้างหน้าหมดเลยอาจารย์
อยู่ข้างหน้าหมด
เออ <laughs> แต่ว่าเลขอันมื้อนั้น วันเสาร์วันที่17เนาะย่างเล่นอยู่ ย่างออกมาหาปู่นี่ล่ะ
ครับ
ตัวมันซั่นเต้นเข้าไปนำก้นบัดนี้เห็นข้าก็เลยจับเบิ่ง แล้วมาให้ปู่เบิ่ง ปู่มาเบิ่งตัวนี้ว่าซั่น มันหยังนี่ปู่เลยว่าอั่น ปู่เลยว่า15ว่าซั่นผมเห็นเลขเห็นเลข0 อยู่ท้องเห็นข้าก็เลยเอาเลข0ใส่นำ
ครับ ได้เป็น015 บ่
นี่เป็น 015
015
เออ
นั่นฮ้องล่ะ
ตัว
ฮ้องแล้ว
ตัวปู่เห็นนั่นเป็น49
49บ่ตัวผู้เห็น
เป็น 49
มีสามตัวบ่ครับอาจารย์
มีสามตัว
อ๋อสามตัวตัวละชุด
ตัวละสุด
ครับ
ซ้ำนี้ละพอดี
ครับแม่นครับแม่น
ก็เขียนเสียงเบิ่งบาดฝันว่ายายย่อถาดมาให้ ย่อถาดมาให้เรียกของเก่าออกก็เอาของใหม่ไว้ซั่นเนาะ
ครับ
ผมก็นั่งเรียกออกเรียกออกอยู่หั่นล่ะ
สิเรียกเอาตัวเก่าออกแต่ตัวใหม่มาให้บ่
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันแล้วก็ตื่นนี่แหม
ครับ
ฝันแล้วก็ตื่นเงือดอยู่ดิ
เรียกตัวเก่าออกเอาตัวใหม่ไว้
แม่น
เรียกตัวเก่าออกเอาตัวใหม่ไว้
เอา
เห็นบ่
มีตัวหยังแหน่แหน่ตัวเก่าตัว
ตัวเก่าก็สิบ่แม่นพี่ <laughs> มันไต่เหรอ
<laughs>
เพราะว่ามันก็บ่มีตัว
ตัวเก่าก็มีหนึ่งหนึ่งกับสาม
เก่าเลยเดะ มีก็มีแต่ 3กับ1
สามกับหนึ่ง ตัวเก่า
แต่ว่าบาดมื้อคืนพญาแก่นโทรมาเลขเก่งเราบ่ซ้ำกันคืองวดหนึ่งหันเลย
อืมครับ
งวดหนึ่งหันมันเลขซ้ำกันกับเลขเก่งเรา
ครับ
ครับ
งวดหนึ่งบาดบ่ซ้ำกันเลยเราโทรมาอยู่มื้อคืน
ครับ
บ่แก่นกันเลขเราเข้าดิ
ครับ
เลขพญาแก่นก็เข้าทั้ง เข้าล่างแล้วก็เข้าเลขวิ่งเรา
ครับ
YouTube ก็ไปหาเราอยู่แต่ว่า พญาคางคกเฮานี่ติมันเข้าคักเข้าแน่เนาะ
ครับ
ครับ
คนคอมเมนต์มาหลายอยู่ดิว่าอยากเห็นเลขคางคกว่าซั่น
ครับ ครับ
ถ้ามันให้ตัวในกระดานนี่ มันเป็นตัวเห็นเนาะเห็นแล้วปล่อยไว้มันก็หนีเนาะ
ครับ
แต่ว่าให้เอาตัวใหม่มาให้เป็นแนวทางเนาะ
ครับ
ครับ
อาจเลขมันก็ใกล้เคียงกันเรื่อยเนาะ
ครับ
ครับผม
ให้เบิ่งเอา
ก็คือจั่งไอ้ที่พระอาจารย์ฝันล่ะว่าเอาไอ้พระธาตุแล้วเอาของเก่าออกน่าจะ
โยมแม่ว่าอย่าคู่เก็บของเก่าออกเอาของใหม่เด้อว่าซั่นเอาของใหม่ไว้
เอา เออ เออน่าจะเอาไอ้ขี้คันคากซุไอ้ซุมเก่าออกแล้วเอาตัวใหม่มา
เอาสิเอาชุดเก่าออกบ่ครับบัดนี้อาจารย์
เอาออกแล้วอันนี้ชุดใหม่นี่
ก็บ่แล้วชุดเก่าก็ไว้กระดานนี่แล้ว
<laughs>
ว่าให้เบิ่งพี่นำชุดใหม่นำก็ได้จังซี่
เอออ๋ออันนี้
อ๋อครับ
นะ
ขี้คันคากคือชุดใหม่นะ
ให้ชุดใหม่นำ
เออขี้คันคากคือชุดใหม่
อันนี้ตัวชุดตัวใหม่บ่ครับอาจารย์
มันก็เลขมันก็
หรือตัวเก่า
แนวทางมันก็มาใกล้เคียงกันนี่ล่ะผมเบิ่งอยู่เมื่อกี้มันนอนกอดกันอยู่สองตัวเลย
อืมอันนี้ก็เป็นแนวทางต่องวดครับ
ได้ง่ายคือหยังนี่
วันที่16ตุลาเนาะครับผมต่องวดพญาคางคกเนาะครับผม
ปาด เบิ่งดู
อ่ะงวดนี้ลองเสี่ยงเบิ่งครับ
โหดเด้อ พระพญาอุทัยเทวีตัวนี้เป็นตัวเก่า
ครับ
อ๋อเป็นตัวเก่า
เพราะว่าเลข38อ้ามีนี่ลองดู ลองดูด่ะ
อืม
เป็นตัวเก่า
โอเคนะครับ
เป็นตัวนึงหันไหมตัวมันออกวันนึงหันไหมเห็นบ่ แม่นบ่
อืมแม่นๆอาจารย์
ตัวเขาจับได้งวดนึงหันเป็นตัวเป็น38ตัวนี้ล่ะ
ตัวที่มันให้38บ่ครับอาจารย์
นี่ล่ะ38อิหยังนี่อยู่ทั้ง นี่เลข3เลข9ก็ได้เลข3ก็ได้เลข8ก็ได้แม่นบ่เพราะเลข3หลาย
อืมครับ
ตัวนี้ พุ่นน่ะเพิ่นมียันอยู่ <laughs> พุ่นน่ะธรรมดาติอยู่น่ะ
มีฮอดยันต์อยู่คอ มียันต์อยู่คอพ้ร้อมจริงครับ
โอ ยันอยู่คอเนาะ
พญาคางคกนำโชค
ตัวนี้เป็น
เมื่อกี้ได้ยินเสียงเพิ่นฮ้องออกๆอยู่มันสิออกตัวใดบ่
ตัวน้อยเพิ่นตัวน้อยเพิ่น
อืม นี่ก็เบิ่งไว้เด้อผู้ใดตาดีผู้ใดเห็นตัวเด็ดตัวดีอยู่ใน ท้องพญาคางคก
ที่เป็นเก้าไทยก็ได้ที่เป็น3ก็ได้
ครับ
แต่ตัวนี้คือ8แท้ๆแล้วนี่
ครับ83
8 3แต่ว่าพุ่นน่ะยันอยู่ข้าง
เอามัน
<laughs>
สิบ่ตัวเก่าบ่อาจารย์
เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อ
อืมพญาคางคก
แต่ว่าก็ฝันว่าย้ายขนของเก่าออกจากกระถาเอาแต่ของใหม่ไว้
ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันใหม่ๆเลยครับผมเพิ่งฝัน
เอาโชคว่าเนี่ย
เอาสุขมันๆครับผม
เอา
เบิ่งนะครับเด้อบัดนี้เบิ่งแล้วก็พิจารณานำกันเบิ่งซอยเบิ่ง
เบิ่งเด้อ แต่ว่ามื้อแรกสิเสี่ยงตัวอยู่ท้ายทั้งพี่ 359บ่
ตัว โอ้เหลือ359อาจารย์บ่ทันได้เสี่ยง
359บ่ได้เสี่ยง
อาจารย์เสี่ยงสองตัว
ครับผม
อืม
ฝันว่า
อืม
เอาของเก่าออก จงไว้แต่ของใหม่ว่าติอาจารย์
เออจงไว้แต่ของให้ขนของเก่าออก จงไว้แต่ของใหม่
อืม
เพิ่นนี่
มันสิมาแบบใดน้อบัดนี้เนาะ
เพิ่นนี่เศร้า เลขเศร้า เออเอาไปลงไปอยู่ในพุ่น
อ๋อเด้
เบิ่งบ่เออ เพี้ยเป็นรูปพระออกเข้าเนาะ
เออนี่แหละอุ๊ย
ออกมาลูกหล่ะเอ้า
โอ๊ยออกอีหลีตัวนี้
ออกล่ะ
<laughs> เหี่ยใส่แล้วบาดนี้
ผู้ใดเพิ่นฮ้องเขาว่า
อืม
เออเอาเด้อเอ้า
โอ้ออกอีกแล้ว
เออนั่นน่ะ
โอ้ผู้นี้คือหลายตัวกว่าหมู่แท้ล่ะ
ผู้นี้เราเป็นดาราประจำเรานี่เป็นพระ เป็นคือพระนี่
อืมแม่นอีหลีเดะเนาะ
เตียวเลย
เป็นคือพระเนี่ย
อืม
เนี่ยๆๆเบิ่งเด้อครับเด้อนี่
เราวันนี้จากได้เที่ยวเอาไว้ในห้องเราก็อยู่แต่ในห้อง
ฮะ
กินข้าวนำแมว
เป็นคือรูปเป็นคือพระนี่ล่ะ
อืม
น่ะมีปากมี
เพิ่น
มีเศียร
เศียรมีหยังหมดเลย
อืม
เพิ่นฮ้อง
อืม
ตัวนี้ล่ะสิออกเอ้าผมคือเห็นเลข3อยู่ในกล่อง
อืม
มี3
ตัวนี้จะเป็น5นี่เนาะ
ทางใต้นี่ทางใต้ตรงใต้สุดเลยตรงแถบๆเหลืองๆเนี่ยเป็น 35อิหยังจักอย่างนี่ล่ะครับนี่
อืม อืม เออ อืม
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 ค่อยๆเบิ่งค่อยๆพิจารณาเอาเด้อครับเด้อเพิ่นฮ้อง
โชคเห็นบ่เนี่ย
เห็นอยู่ครับผม
อืม
เห็นอยู่เนาะชัดอยู่เนาะ
<laughs> อาจารย์
อืมนั่นๆเออแค
เบิ่งแล้วแคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเนาะ
ปแล้วก็ซูมเอาพร้อมครับผมซูมเบิ่งเอาเพราะว่า
อืม
มันกล้องหลายตัวเนาะครับมันอาจสิบ่ชัด
อืม เขาเจ้าบอก
มันสิ
แม่นวลกับพศไปเอาเลขที่เห็นค่าให้เด้อเดี๋ยวในทีวีนี่เด้อ
อื ม
เดี๋ยวนั้นมา
โอ
อืม้
38มันก็ยังอยู่พู้นนี่
เออแม่น
นี่ก็มี 38อยู่นี่
แม่น
ตัวใดล่ะสิออก
ตัวใดล่ะลูกหลานที่ออกอ่ะ โอ้
35ออกบ่ 35
ขยันขยัน อืมอืม อืม
อุ๊ย แต่เลข35คือมางามแท้นี่
เลข35มันมีบ่อยู่หั่นมันมีบ่
มีบ่อาจารย์
นี่ 35
มีครับ 359เลยล่ะครับนะ
359อีกแล้ว
นั่น
<laughs>
อ้า
เอา
วบ่เห็นก็ได้ เออ359พุ่นน่ะ
อยู่ในนี่ล่ะอยู่นำอาจารย์นี่ล่ะครับบัดทีนี้
เออเบิ่งเอา
เห็นตัวใดก็อยู่ในนี้หมดเลยครับผมบัดทีนี้
อืม
อ่ะ
นี่เนาะครับเนาะ
ก็คอยเบิ่งคอยพิจารณาเด้อครับเด้อ
เบิ่งตัวนี้ดูเป็นเห็นให้มันบ่นี่ ตัวใหญ่ทางมันเถอะเนาะมันตัวใหญ่เนาะ
ตัวนี้เพิ่นอยากสีเศร้าๆคืออาจารย์ว่านะครับ
อืม อืม อืม
สีเพิ่นอยากเศร้าๆอยู่
อืม เห็นนาวๆ
สำหรับแนวทางของพญาคางคก อยู่ที่วัดดงนาเพิ่นก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่ามีตัวใดแน่เนาะค่ะ ผู้ใดมักก็ซื้อ ผู้ใดบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ เพราะว่าช่องเฮาจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ เดี๋ยวใหม่จะเอาตัวเลขของพญาคางคกให้เบิ่งเนาะค่ะ ตามใหม่มาเลยจ้ะ ใหม่จะให้เบิ่งแป๊บนึงนะคะ นี่เนาะค่ะ สำหรับแนวทางพญาคางคกงวดวันที่ 16 ตุลา 64 เนาะค่ะ ของวัดป่าดงนาเพลินเนาะค่ะ ก็มี 015 359 49 เนาะค่ะ สำหรับเลขของพญาคางคกเนาะค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องใหม่พารวยเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ สำหรับแนวทางดงพญาคางคกเนาะค่ะ ใกล้ๆหวยออกใหม่จะพามาย้ำตัวเลขอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ใหม่ก็ขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ